สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยของงวดประจำวันที่ 28 เดือน 1 2565 นะคะ กับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ในวันนี้เนาะก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะเพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานนะคะ แล้วก็มีเสียงแทรกดังขึ้นมาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ วันนี้ก็ลาวพัฒนาก็ออกเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆ ตั้งแต่ฮานอยเลยนะคะ ถึงลาวพัฒนานะคะสำหรับเมื่อวานเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ ที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะ วิ่งรูดที่ 4 นะคะ เด่น 4 กับเด่น 5 ก็มาหมดเลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ อย่าลืมเด้อพี่ FC นำตัวเด่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดหรือจับไปวินวินกับตัวเลขที่พี่ๆ FC มีในใจได้นะคะ ตัวเด่นส่วนมากจะมาทุกวันนะคะ ก็สายรูดวิ่งเมื่อวานนะคะ ก็เข้า 440 นะคะ 440 ก็มาในนอยปกตินะคะ มาตรงๆนะคะ มาในนอยเลขบนนะคะ มาในรอบปกติ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะสาวโอนก็เป็นตัววงกลมแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ 40 นะคะ สำหรับสายวิ่งรูดก็เข้าคู่หนึ่งนะคะ สำหรับถ้าใครเอา 5 ไปวิ่งรูดก็เข้า 51 กับ 95 นะคะ มาในนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะคะ เสียดายสาวออนจับตัววิ่งรูดเป็น 4 เนาะไม่งั้นถ้าเอา 5 มาวิ่งรูดก็เข้า 2 นอยนะคะสำหรับตารางนะคะก็ฝากตามต่อเนาะตารางก็เข้านะคะเข้า 40 มาในนอยปกติเนาะ 440 นะคะ มาในเลขบนสำหรับ 51 ก็เข้านะคะ เลขตาราง 51 มาในนอยปกติเช่นกันนะคะ สำหรับแนวทางเลขตารางก็ฝากตามต่อด้วยเนาะเดี๋ยวมารับชมของวันที่ 28 กันต่อค่ะ สำหรับวันที่ 28 นะคะฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้สาวออนก็จะให้ตัวเด่นไปเนาะ ตัวเด่นก็มี 2 ตัวนะคะ เด่นในวันนี้เด่นที่ 6 แล้วก็ 4 เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัววิ่งรูดก็สามารถเอาตัวเด่นไปจับวินวินได้เนาะ วิ่งรูดวันนี้นะคะสาวออนชอบ 6 นะคะ หลัก 6 ถ้าใครชื่นชอบก็ลองตามสาวออนได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเอาตัวเด่น ไปฟันหรือเอาไป จับวินวินใส่กับตัวเลขตัวอื่นที่พี่ๆ FC มีในใจได้นะคะ 4เด้อพี่น้องเขียนผิดอันนี้ 4 นะคะ 64 64 นะคะ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขออนุญาตขีดค่านะคะ 64 65 แล้วก็ 66 67 68 69 นะคะ ตารางในวันนี้นะคะ ก็จะจับให้ 4 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี 9 มี 6 แล้วก็มี 4 นะคะ มี 0 มี 3 แล้วก็มี 5 นะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่ 6 แล้วก็ 4 เนาะ สำหรับตัวที่สาวอรชอบนะคะ ในสูตร 1 เม็ดเดียว เดี๋ยวจะวงกลมให้นะคะ ตัววงกลมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น 63 65 64 นะคะ แล้วก็ 60 69 68 นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ลองจดไว้แคปไว้เด้อพี่น้องกันลืมนะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ